สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคนขอนแก่นในเคมบริดจ์ยายตุ๋ยนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยจะพาไป London ค่ะพี่น้อง จะไปทำอะไรเดี๋ยวตามยายตุ๋ยมาเลยค่ะ วันนี้ยายตุ๋ยได้ไปทำธุระที่ London นะคะ ก็เลยได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่มีความสวยงามนะคะ นั่นก็คือ Victoria and Albert Museum ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งศิลปะและการตกแต่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขอแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยว London นะคะ ประเทศอังกฤษก็อย่าลืมนะคะ ไปแวะชมได้ค่ะ ถ้ามาที่นี่นะคะ ถือได้ว่าครบทุกรสทุกชาติเลยค่ะ เพราะว่าจะมีทั้งเอเชีย แอฟริกัน ยุโรป เพราะว่าที่นี่นะคะก็ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บสะสมวัตถุศิลปะ แล้วก็มีทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ แล้วก็ยังมีคอลเลกชันที่หมุนเวียน คือมาเรื่อยๆแบบไม่มีเบื่อเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเข้ามาในนี้ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะคะ เข้าฟรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่มี Exhibition ขนาดใหญ่ในปีคริสตศักราช 1851 ที่มีชื่อว่า Museum of Manufactures ที่จัดโดยคุณเฮนรี่โคลแต่ด้วยการที่งานนี้มีของสะสมมากมายนะคะ ก็เลยยืดระยะเวลาไปเรื่อยๆ จนไปถึงปี 1857 นะคะ ซึ่งยืดเวลามาเป็น 6 ปีเลยนะคะ จนสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียเสด็จมาเยือน Museum นี้นะคะ ก็เลยมีการตั้งชื่อ Museum นี้ว่า Victoria and Albert ซึ่งก็ตั้งตามชื่อของควีนวิกตอเรียและเจ้าชายอัลเบิร์ตของราชวงศ์นั่นเองนะคะ ความที่สุดของที่นี่ก็คือเป็น museum ที่เก็บสะสมของที่มีค่าทางประวัติศาสตร์เอาไว้เยอะมากถึง 2.3 ล้านชิ้น และกินเวลายาวนานกว่า 5,000 ปีสำหรับมนุษยชาติเรา ซึ่งเรียกว่าเป็นยุคโบราณยันอัปเดตล่าสุด ซึ่งสมชื่อมากเลยนะคะกับการที่เป็นพิพิธภัณฑ์ระดับโลกจริงๆค่ะ และด้วยขนาดพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ 30 ไร่ที่ครอบคลุม 145 แกลเลอรี่ เรียกว่าเดินกันวันเดียวไม่จบเลยแน่นอนค่ะ ประกอบไปด้วยกับโซนต่างๆมากมาย อาทิเช่น โซนเก็บรวบรวมประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ยุโรป อเมริกาเหนือ เอเชีย และมีคอลเลกชันของไทยด้วยนะคะ แอฟริกาเหนือ โซนเซรามิก เครื่องแก้ว ผ้า ชุดแต่งกาย เครื่องเหล็ก เครื่องเงิน เครื่องประดับ เฟอร์นิเจอร์ สิ่งของต่างๆในยุคกลาง รูปปั้น งานภาพพิมพ์ งานวาด ภาพถ่าย และอื่นๆอีกมากมาย และนอกจากนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็จะมีคอลเลกชันของไทยเราด้วยค่ะ ของกรุงทวารวดี ซึ่งจัดแสดงอยู่ด้วย และก็ยังจะมีประเทศอื่นๆ ชนชาติชนเผ่าอีกมากมายทั่วโลก ซึ่งหาชมได้ตามความสนใจของทุกคนได้เลยค่ะ ส่วนของงานอื่นๆก็มีครบทุกด้าน ตั้งแต่เครื่องแก้ว เครื่องเงิน เฟอร์นิเจอร์ทุกยุค สมุดการบันทึกโบราณ ชุดเกราะ คือมาดูที่พิพิธภัณฑ์นี้ได้ครบทุกรสชาติจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีความนิยมชมชอบในเรื่องของการตกแต่งและศิลปะ ก็สามารถที่จะเข้าชมได้นะคะ เพราะว่าภายในมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบันทึกของลีโอนาร์โด ดาวินซี ซึ่งเป็นจิตรกรชื่อดังของโลก ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ และความมหัศจรรย์อยู่ บันทึกของดาวินซีเป็นภาษาอิตาลีที่เขียนกลับหลัง ต้องใช้กระจกสะท้อนเท่านั้นถึงจะสามารถที่จะอ่านได้นะคะ ก็นับได้ว่าเป็นการสะท้อนความอัจฉริยะของเขาออกมาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ส่วนของศิลปะไทยนั้นนะคะ ก็ประกอบไปด้วยพระพุทธรูปที่มาจากสมัยทวารวดี พระพุทธรูปจากอยุธยาและสุโขทัย แล้วก็จะมีพวกเข็มขัด แล้วก็เข็มกลัดของสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีนะคะ หม่อมราชวงศ์นริสาจักรพงศ์เป็นผู้ให้ยืมมาแสดงนะคะ งานจักสานงานแกะสลักโบราณ ซึ่งรวมไปถึงเครื่องเรือน เครื่องใช้ที่เป็นงานแกะสลักทอง นอกจากนี้ก็ยังจะมีสิ่งของที่นำมาจัดแสดงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชุดราชบัลลังก์ของพม่า ชุดเครื่องเงินโบราณ สมัยยุคทิวดอร์ รวมทั้งงานนิทรรศการมากมาย ที่วนเวียนมาจัดแสดงให้ได้ชมกันอย่าง เช่นงานเสื้อผ้าแฟชั่นยุคยุโรปโบราณ งานแสดงเสื้อผ้าดาราฮอลลีวูด ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียในการเข้าไปชมอยู่บ้าง แต่ส่วนอื่นๆก็ยังฟรีเหมือนเดิมนะคะ ด้วยความที่สถานที่แห่งนี้นะคะค่อนข้างจะกว้างใหญ่มาก ไม่สามารถที่จะเดินให้ครบได้นะคะ ภายในวันเดียว ขอแนะนำให้ไปหยิบแผนที่นะคะ และก็คู่มือพิพิธภัณฑ์ที่บริเวณ Information นะคะ แล้วก็จะสามารถจัดสรรเวลาและก็เลือกชมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือรูปปั้นประติมากรรมเดวิดซึ่งเป็นหินอ่อนแกะสลักที่เป็นรูปขึ้นมานะคะ ก็คือพระเจ้าเดวิดตามตำนานลักษณะของผู้ชายหนุ่มที่มีรูปร่างกำยำนะคะ ยืนเปลือยกาย แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความสง่างามของร่างกายมนุษย์เรา และนี่ก็คือชิ้นผลงานศิลปะบางส่วนที่นำมาให้ชมแค่นั้นนะคะ เพราะว่าสถานที่ก็อย่างที่บอกคือกว้างใหญ่มากนะคะ ใครอยากจะไปชมเองนะคะ ก็ไปที่กรุง London นะคะ ก็สามารถเดินทางไปด้วยรถไฟนะคะ หรือไป Underground นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เจอกันคลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ สุดท้าย แล้ว
The next train at platform 1 is the 20:38 Great Northern Service.